นายศรัณย์วุฒิ สรัญเกตุ หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ สส.อุตรดิตถ์เขต 2 เป็นประธานกดปุ่มเปิดสวิตช์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบน้ำประปาบาดาล ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพแหล่งน้ำ เพื่อเพิ่มและลดต้นทุนภาคการเกษตรให้กับเกษตรกรที่ชาวบ้านเรียกว่าน้ำแก้จน พลังงานจากฟ้า พลังงานสะอาดจากธรรมชาติ ในพื้นที่ตำบลคอรุม และตำบลพญาแมน อำเภอพิชัย ด้วยระบบสูบน้ำจากบ่อบาดาลที่มีความลึกประมาณ 80-85 เมตร มีปริมาณน้ำไม่น้อยกว่า 10-15 ลูกบาศก์เมตร ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ขนาด 300-400 วัตต์ รวมจำนวนทั้งสิ้น 62 บ่อ วัตถุประสงค์ของโครงการดังกล่าว เพื่อเป็นการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานและยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน สร้างงานสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้กับเกษตรกรมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มสินค้าเกษตร นำสินค้าเกษตรไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจพอเพียงในอนาคต รวมถึงลดต้นทุนทางการเกษตรโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมัน สำหรับโครงการดังกล่าวสร้างความดีใจให้กับเกษตรกรในพื้นที่เป็นอย่างมาก ที่นายศรัณย์วุฒิ สรัญเกตุ หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ ในฐานะ สส.อุตรดิตถ์ มีความเป็นห่วงเป็นใยและผลักดันโครงการมาช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรให้กับชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ เพื่อเป็นการลดต้นทุนในยุคน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีราคาที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงราคาปุ๋ยและค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้น เป็นภาระที่เกษตรกรต้องแบกรับอยู่ในขณะนี้ พร้อมนำโมเดลพื้นที่ดังกล่าวขยายไปทั่วประเทศเพื่อให้การช่วยเหลือเกษตรกร นาคา ค่าเรือดำ รายงาน